สวัสดีครับ เพื่อนๆชาววิถีเกษตรคนน้ำมันครับ วันนี้มีโอกาสได้มาถ่าย รถอีแตนขนอ้อยครับ กำลังคีบอยู่เลยครับ รถ อีแตน2คันครับวันนี้ คันแรกนะครับคันด้านหน้าสุดนี่เป็นของนดุลครับ ใส่ก็ประมาณ10 ตันครับ รถแก ช่วงแคบครับ แต่ว่าอาศัยเน้นสูงครับ ส่วนคันด้านหลังนี่ เป็นของ น้าครับน้าศิลาครับ รถช่วงพ่วงหน่อยครับ ใส่ก็ประมาณ12 ตันครับ มาดูกันเรื่อยๆครับกำลังใส่อ้อยอยู่ครับ เจ้าของรถก็ เลี้ยงอ้อยด้วยครับ เต็กแกนี่ สูงเป็นเมตรครับ พอคอก เต็กครับ เมตรหนึ่งเลยล่ะ หลัง F ครับ แต่ว่าด้านหน้ายังไม่ใช่ F แล้วครับ นี่ก็ขี่ไปเรื่อยๆครับเต็ม2คันครับนี่วันนี้ L40 LC 708 SP ครับตัวใหม่ รุ่น Special ครับ รถคีบเป็นของทีมงานซับตระกูลกอครับของนโกะครับ ที่เคยถ่ายรถเกี่ยวครับ คีบโดยนุครับอาจารย์นุครับ ก็ขับช้าดีครับนี่ นุ่มๆดีถนอมรถดีครับ พาเดินดูรอบๆรถครับ เฟืองท้ายนี่ใหญ่ปึกเลยเลยครับ F ครับ โอ้อ้อยบ่ตรงเนาะ โอ้ยทอดนะดุนนี่ ซื้อหมดหลายพันหมดนี่ หลายพันอยู่ด้วยนี่
6,000 6,000
ปาด เสียงมันคือ แหบดีแต่เสียงไงแสบๆดี
จัดไปตามสไตล์วัยรุ่น
<laughs> เสียงมันคือไหวเด้ทอนี่คันนี่ ถ้าออกจากนาบ้านออกจากบ้านนี่ผมได้ยินเลยล่ะคันนี้ <laughs> 83ครับ เบรกซาลาเปาครับแกบอกว่าเบรกดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ เปลี่ยนจากเบรกลมมาครับแต่นี่หัวทิ่มครับ เกียร์2ลูกครับ เหล็กรางน้ำ5 นิ้วครับแล้วก็ซับ เสริมอีก3 นิ้วครับเป็น10 นิ้วครับ เครื่องก็ เครื่องกระบะครับ มังกรทอง90แรงครับ ยางวนๆนี่แหละครับพี่ นี่ของน้าศิลาครับ ดูเครื่องก่อนเลยครับ โอ้ เป็นยีสุ มังกรทองเหมือนกันเลยครับ น่าจะ90แรงเหมือนกันนะครับ โอ้เดียวกันเลยครับซับประเสริฐทั้งสองคันเลยครับ คอกนี่ กว้างประมาณ2 เมตรครับ หรือว่า2 เมตร 20ประมาณครับ ยาวประมาณ4 เมตรครับ รถหน้ากว้างเท่าไหร่นะศิลา รถหน้ากว้างเท่าไหร่
ไม่ต่อหา
195ของนั้นดุน185สมัยนี้2 เมตร 2 เมตร 20 2 เมตร 2 เมตร 10เดี๋ยวกิฟฟี่แกครับ นี่ครับปูครับ นะครับคนขับครับนาดุลครับ
เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย
หน่อยกับง้อวม
เริ่มฮ้อนแล้ว
เดี๋ยวมือนี้ตามไม่ว่าโรงงานรถละมือนี้
ได้ครับได้
แต่ว่านอนคืนนะเนาะ
แต่ว่านอนขึ้น
จอดรถไว้นี่ ไม่ได้กลับแน่นอนนะดุล บัวเฝ้าเนาะ สันเดี๋ยวตกคิวดิ ครับคลิปต่อไปครับ ของระดุลคันหน้านี่ใส่ประมาณ10 ตันครับคันหลัง12 ตันครับ รถแกรถ รุ่นแรกๆครับมันแคบครับ เน้นใส่สูงครับ คันหลังนี่กว้างครับ คันหลังนี่1.90 เมตรคันหน้า1.85 เมตรครับ1.90 เมตร90คันหลัง1.95 เมตรครับคันหน้า1.85 เมตร อ้อยงอหน่อยครับก็ยับกันครับ รถคีบคันเดียวครับก็ คีบไปเรื่อยๆครับเพราะว่าคนตัดก็ ยังตัดไม่เสร็จเลยครับ คอกไม้ครับทั้งสองคันเลยครับอู่เดียวกันซับประเสริฐครับ คีบอ้อยนี่เป็นของคูโบต้าครับ ก็มาตรฐานเขานะครับแต่ก็แพงครับ SCB 470ครับ น่าจะเป็นแสนแล้วนะครับ